ใหญ่ไปทางใดพอ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมสวัสดีไปยัง FC ผู้ติดตาม รวมไปถึงอาจารย์ทุกซุ่มทุกค่ายสุผู้สุคนนะครับผม ที่ชื่นชอบรักในนกเขาใหญ่น้ำกันและการต่อนกเขาใหญ่นะครับ กับพ่อกันอีกคือเก่านะครับ ในช่องนกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์นะครับ พ่อกับผมหมอหน่อยนกเขาใหญ่นะครับ กับพ่อกันคลิปนี้ก็ หลังจากเลิกงานนะครับผมเมื่อนี้ก็เลิกซ่าแน่นะครับ ติดประชุมนะครับผม ก็มาหมาย เก่านะครับ ผมหมายแต้มที่7นะครับ แต่ว่าขยับเข้ามาอีกนะครับ ผมเข้ามากับมาพ่อถนนอีกนะครับกะเวลาหน่อยเนาะครับ ผม กะสีไส้เลยล่ะครับ ผมบรรยากาศ คึมๆนะครับ ผม พอมีเวลานะครับ ผมฝากติดตามรุ่นและรับชมไปน้ำกันได้นะครับ ผม ติดตามรับชมครับ การเรียบร้อยนะครับผม แต้มที่8นะครับ เจ้าเพชรปากช่องจัดให้ ยามแรงๆนะครับผม เดี๋ยวพาไปดูตัวตนนะครับ คืนหวานหมานเจี๊ยบคือเก่านะครับผม อาจารย์เก่งกองทิพย์จัดให้นะครับ นี่นะครับผม เต็มคอนะครับพี่น้อง โอ้ เบิ่งไล่พี่น้อง นะครับ เต็มคอนะครับ ขาใหญ่นะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับผม ไล่ครับ โต้โดนนะครับผม โอ้ไล่ นะครับผม นี่นะครับ กะ มันย่ามแรงนะครับผมกะแต้มที่8แล้วนะครับผมหลังจากมือเศร้าก็แต้มที่7นะครับ พูดนะครับผมเพชรปากช่องนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต แกะนกนะครับเดี๋ยวสีผ้าเบิงรายละเอียดนะครับผม นะครับผม แต้มที่8ของเจ้าเพชรปากช่องนะครับย่ามแรงๆนะครับผม นี่นะครับ ให้เบิ่งตัวตนชัดๆนะครับผม นกจักกุกกับโบหูนะครับผมมันมา2ตัวนะครับ แต่ว่าลงทั้งสองแหละครับตัวหนึ่งลงข้างซ้ายกล้องตัวหนึ่งลงข้างขวากล้องนะครับผมแต่ตัวนี้ถือตัวข้างขวากล้องนะครับ นะครับผม ดิ้นหลายนะครับผมหอบนะครับ หมานคือเก่าพี่น้อง ขาใหญ่ใหญ่เลยพี่น้อง นกตัวนี้ขาใหญ่แห้งนะครับ นะครับ กระมานย่ามแรงครับพี่น้องบัดนี้ก็จะขออนุญาตเก็บ คืนเก็บหยังก่อนนะครับผม มืดมาแล้วนะครับผมมืดสู้มืออรดนะครับช่วงนี้ เวลาต่อกับแห้งแต่หน่อย ขออนุญาตเก็บนกก่อนนะครับ เข้าถุงแล้วนะครับพี่น้อง นะครับ โอ้ลายงามอยู่นะครับผม นะครับ เสียงก็ตามคลิปเลยนะครับผม ก็ขึ้นหวานหมานเจี๊ยบคือเก่านะครับผม อาจารย์เก่งกองทิพย์จัดให้นะครับผม มื้อนี้ใส่ หนึ่งชุดนะครับ25 ลักนะครับผม กะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมกะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมนะครับ เบิ้งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อรับชมคลิปได้ต่อๆไปนะครับ ทีมงานใดออกหมายก็ขอให้มันหมานเดินทางก็ให้ตลอดปลอดภัยมีโชคมีชัยกันสู่ผู้สู่คน สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยครับผม ท้ายคลิปนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่า นกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์ สวัสดีครับ พ้อกันได้ในคลิปต่อๆไปครับผม เพชรปากช่องนะครับผมแต้มที่8นะครับ จบการโม่ครับพี่น้องฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผม
ศรีสะเกษครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์
สุดยอด
กดกระดิ่งด้วยนะครับ ทีมงานนกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์ครับผม